สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงงาน เอ ไอ ของไทยสักนิดหนึ่งแหมก็ต้องบอกว่าเป็นงานที่สวยมากๆ ช่วงนี้ก็แน่นอนว่าโปรแกรม เอ ไอ เนี่ยเข้ามามีบทบาทในงานกราฟิกหรือว่าอะไรต่างๆ ก็ของไทยเนี่ยก็มีงานออกมาสวยๆที่ผสมผสานวัฒนธรรมไทยกับงาน เอ ไอ ก็ก่อนหน้านี้นะครับผมก็เอามาให้ดูบ้างอันนี้ก็ถือว่าสวยมากๆนะครับ เพราะว่าทางคนทำเนี่ยเขามีคอนเซปต์ประมาณว่าเป็นการต่อสู้ระหว่างเผ่าพันธุ์ ก็เป็นเรื่องของตัวละครไทยในวรรณคดีอะไรประมาณนี้นะครับแหมก็เดี๋ยวต้องดูนะครับ <laughs> ว่าทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยจะมีเลียนแบบหรือเปล่า เพราะว่าทันทีที่เรามีอะไรเนี่ยเขาจะชอบเคลมหรือว่าอะไรต่างๆ เพียงแต่เราต้องมองนะครับว่างานของเราเนี่ยมีความละเอียดมาก ต้องดูว่าของเขาจะละเอียดเท่าของเราหรือเปล่า คืองาน เอ ไอ เนี่ยมันไม่มีลิขสิทธิ์หรือว่าอะไรก็ตาม แต่ว่าเราก็สามารถพอดูได้ว่าใครทำตามอย่างใครหรือลอกเลียนแบบใคร หรือถ้ามองในมุมมองลิขสิทธิ์มันก็อาจจะมีมุมมองว่าเราทำออกมาแล้วก็เราทำมาเป็นภาพแบบนี้ ถ้าเกิดเขาเอาภาพเราไป อันนี้ก็คืออาจจะไม่ได้ผิดลิขสิทธิ์เรื่อง เอ ไอ อาจจะผิดผิดลิขสิทธิ์เรื่องการนำภาพไปใช้นะครับผม แน่นอนว่าทางเขมรเนี่ยเขาชอบทำอะไรแล้วก็เลียนแบบเรา แล้วก็งานพวกนี้มันดูเหมือนเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นไทยมากๆของเขาเนี่ยก็ชอบมีเลียนแบบ แต่เรื่องของความละเอียดนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่ามุมมองแล้วก็ ความคิดของคนว่าจะทำรายละเอียดหรืออะไรเก็บรายละเอียดอะไรต่างๆ ได้มากน้อยแค่ไหน ยิ่งเป็นประเทศที่แบบว่าพัฒนาแล้วเวลาเขาทำงานพวกกราฟิกเนี่ยงานเขาจะละเอียดมากๆ ของเราก็เช่นกันนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะละเอียดหรือไม่พิถีพิถันหรืออะไรเท่าประเทศที่พัฒนาแล้ว ก็ถือว่ามีความละเอียดในระดับ top ๆเหมือนกัน อย่างภาพนี้ก็ถือว่าสวยงามมากๆนะครับ ทางคนโพสต์เนี่ยเขามีคอนเซปต์ว่าสยามนิรันดร์กาลเป็นการต่อสู้ระหว่างเผ่าพันธุ์ เดี๋ยวเราไปดูโพสต์ของเขานิดนึงนะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปติดตามหรือเข้าไปรับชมภาพเต็มๆได้ เขาก็บอกว่าสยามนิรันดร์กาลมหากาพย์การต่อสู้ระหว่างเผ่าพันธุ์ คลิกที่ภาพเพื่อดู detail แบบ สี่ เค ฝากผลงานอีกชุดหนึ่งครับ เป็นอันที่ทำแล้วปวดหัวมาก ต้องมานั่งแก้มือ action และรายละเอียดทีละจุดจนครบทุกใบ บางอันไม่ได้ก็ต้องนั่ง draft วาดเข้าไปแล้วโยงเข้าไป generate ไป gen อีกรอบบนใบ แต่ก็เป็นโปรเจกต์สนุกๆ อีกชุดที่ตั้งใจทำแม้จะเสียเวลาไปหลายวัน คอนเซปต์คืออยากเห็นอะไรไทยๆที่สร้างแบบไซไฟสักครั้งหนึ่งก็คือ Science Fiction นะครับ รายละเอียด คนบางจุดอาจดูผิดธรรมชาติไปบ้าง ต้องขออภัยเยอะเกินแก้ไม่หมด ผมเลยแก้แค่ตัวละครหลักครับผมสำหรับ Tool หรือเครื่องมือที่ใช้ในสร้างในการสร้างผลงานชุดนี้ก็มีหลายอันมาก ก็จะมี Bing Stable Diff Stable Diffusion มี Photoshop มี Magnific Civitai มี LoRa มีอะไรเยอะแยะนะครับ เป็นพวกโปรแกรมเหมือน ใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยด้วย ก็ถือว่าสวยงามครับ สามารถไปเยี่ยมชมงานของเขาได้ครับที่ Facebook ของคนนี้เลย ส่วนภาพต้องบอกว่ามีความละเอียดสูงมากๆนะครับ ซูมไปนี่ยังไม่มีแตกหรือว่าอะไร เนี่ยครับภาพชัดมากๆ คือไทยเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเรื่องของการทำอะไรที่มีรายละเอียดเยอะๆอยู่แล้ว แม้กระทั่งก็คือเรื่องของพวกลายไทยวัฒนธรรมไทยหรือผ้าจิตรกรรมไทยเนี่ยเราละเอียดนะครับ แม้กระทั่งงานพวกทำกราฟิกหรืออะไรเราก็ใส่ใจเรื่องรายละเอียดเนี่ยภาพยังไม่แตกเลย ภาพนี้ต้องบอกว่าสวยมากๆครับ เนี่ยครับผม ซูมนี่ครับ <laughs> ก็ยังดูชัดอยู่ นี่ก็เป็นตัวละครยักษ์ครับ เนี่ยครับโอ้โห เล่นสวิจิตรการตาข้างบ้านนี่เตรียมก๊อปแล้วนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าอลังการมากครับ น่าจะเป็นครุฑ ภาพนี้ก็ถือว่าสวยเลยทีเดียว นี่ก็ สวยเลยครับก็จะมีหลายๆรูปลองเข้าไปดูกันได้แต่ว่าก็ถือเป็นงานสวยๆจาก เอ ไอ ที่ใช้โปรแกรมก็อ้างอิงตัวละครในวรรณคดีของไทย ก่อนหน้านี้ผมก็เคยนำเสนองาน เอ ไอ นะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยจะมีฝั่งกัมพูชาพยายามทำก็มาเหมือนกันก็เป็นแนวของเขาเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่างาน เอ ไอ เนี่ยมันลวดลายไม่ถึงกับชัดเจนว่าเป็นลวดลายไทยหรือว่าอะไรหรือเปล่ามันก็จะแบบฉวัดเฉวียนอะไรแบบนี้ของกัมพูชาก็จะออกมาคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าแนวของเราเนี่ยงานก็จะละเอียดมากๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ